แรกนะครับที่นักลบได้ก่อนครับต่อยคว่ำลงไปเลยครับหลังจากนั้นฟื้นครับเตะปลายคางครับเตะเอาคืนครับแต่ว่าฟื้นได้เหมือนกันครับลูกปลายคางนะครับลูกนี้สุดยอดครับตารอยไปแล้วด้วยครับแต่ว่าไม่อยู่ครับขึ้นมาได้ครับดีใจยังไม่ตั้งครับเท่าไหร่โดนนะคืนด้หมัดอ่าสวัสดีครับนักลบครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหพริกนรกเลยวันเนี้ยก็วันนี้เตรียมหมัดมาสู้ครับเออก็มากะมาบวกกับบี้ก็เลยครับ ปีมือมวยอาจจะเป็นรองหน่อยเป็นรองครับก็เราโดนนับคืนได้นับก่อนใช่ไหมครับได้นับก่อนครับทำอะไรพี่เขานับต่อยหมัดครับต่อยหมัดครับแล้วก็โดนอะไรคืนอะโดนการคอโดนอะไรไม่รู้ครับไม่ทันครับตอนนั้นมึนไหมมึนครับแล้วจังหวะจบอะต่อยหมัดครับต่อยหมัดครับโอ้โหไปอยู่ที่แปรเทชนี่ทางค่ายเ็าเสริมหมัดมาดีเสริมหมัดครับเขาอยู่ที่นั่นลงนนมาะไรก็พวกพี่เสียมาเพชรติงหนึ่งอะรเบี้ย ก็มวยมวยหมัดหนักๆแค่นั้นอ่ะครับเขช่วยกันครับไปอยู่ที่พัทยาเป็นไงดีขึ้นเยอะดีครับดีครับร่างกายก็ดีครับร่างกายดีครับไปนี้มีอัดฉีดไหมเนี่ยก็มีครับผมอัดฉีดจากใครครับกับจากเสียครับผมเสียบรรจงครับอัดฉีดเท่าไหร่ครับก็หมื่นหนึ่งครับต้นนึงอ๋ออัดฉีดหนึ่งหมื่นครับโอไฟนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่สองชนะสองไฟติดเรยนหลังโควิดครับผมเอาอยากจะบอกอะไรเป็นแฟนบ้างครับฝากติดตามไฟต่อๆไปครับมพี่น้องครับ ครับนี้ตั้งนี้กลับมาดีได้ครับเอาน้ำหนักดีที่สุดตอนนี้เท่าไหร่ครับร้อยสามหกเนี่ยครับร้อยสามสิบหกครับอยากจะเจอใครไหมร้อยสามหกแล้วแต่โบมัตเตอร์เลยครับได้หมดครับร่างกายดีมากครับยินดีด้วยครับนี่ครับนักลบครับเดี๋ยวมาบอกหัวแข้งไหม

แต่เลย่อือจพาอกดีแหะมาเตมันยห็นยืนเซ๊ไงท้ำเองเขาตีคนทิ่ต้องมันย่เพรานั้นมันเป็นจังหวะไมู่ดพอดีอ่ะเขายืนเซ๊แล้มันจะได้เขไปซ้ำเขาเลยงานไหนมันเห็นเขายืนเซ๊ๆนะมันจะเขายืนเซะนกระเนลย้อส่วนต้งตรงวัานี้เลาแรกนะครับที่นักรบได้ก่อนครับต่อยคว่ำลงไปเลยครับ หลังจากน้ฟื้นครับไปปลายคางครับแคเอาคืนครับแต่ว่าฟื้นได้เหมือนกันครับลูกปลายคางนะครับลูกนี้สุดยอดครับตาลอยไปแล้วด้วยครับแต่ว่าไม่อยู่ครับขึ้นมาได้ครับดีใจยังไม่ตั้งครับเท่าไหร่โดนนะคืนด้วยหมัดครับโอ้โหสามช็อตติดกันครับเนี่ยครับจบด้วยหมัดนี้นะครับโดนคางครับ ดีใจยังไม่ข้ามไม่กี่วิแลยครับช็อตเด็ดลวนลนครับยกนี้ช็อตเด็ดลวนลดูเลยครับดูล้มัดขวารับโหนขึ้นปากขึ้นจมูกล้มทั้งยืนนะครับลูกนี้ล้มทั้งยืนครับดูครับโดนเหมือนกันครับแต่ไม่ไม่อยู่นะครับลูกนี้ครับปลายทางครับเตะปลายทางครับล้มทั้งยืนเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยลูกอึดครับลูกนี้เตะข้ามศีรษะบ้างสวนกลับครับ เทคบินครับลูกนี้ oh. เวลาน่าจะ2นาทีเสรเจษนะครับเป็นไฮไลท์ที่โอ้โหสุดยอดเลยครับคู่นี้